อันมีเข้ามาหนึ่งคันเป็นตัวเทาแลมโบ ไมล์เพียงแค่ สามหมื่น โลราคาช็อกตลาดตอนเดียวมือสอง ยกระดับรถยนต์มือสอง โชว์รูมมาตรฐานรถสภาพเกรดพรีเมียม เพราะที่นี่ปฏิพัทธ์ออโต้ยืนหนึ่งเรื่องรถสวย ตัวนี้เนี่ยจะเป็นสีเทาแลมโบโฉมปี สองพันยี่สิบสอง ยี่สิบสาม และ ยี่สิบสี่ นะครับสำหรับตัวนี้เนี่ยเป็นตอนเดียวเพลาเดิม รถสวย original เลยครับ ไม่มีชน ไม่มีพลิกคว่ำ ไม่มีน้ำท่วม ไม่มีตัดต่อผิดกฎหมาย standard เดิมจากโรงงานต่อ warranty ต่อ warranty warranty ต่อ warranty ศูนย์เหมือนตอนออกมือหนึ่งทำได้ทันที ฟงไฟทุกดวงติดหมดนะ เดี๋ยวตรงนี้อ่านเปิดให้ดูนะครับ เพราะว่า สำหรับคนที่ดูใน YouTube แล้วมีการ add ไลน์ของโชว์รูมปฏิพัทธ์ออโต้มาเนี่ย หลายคนเนี่ยจะถามถึงสำหรับตัว สามพัน เนี่ยเยอะมาก คราวนี้อาจจะให้ตั้งโจทย์แบบนี้ สมมุติว่าอยู่ในจังหวัดใดจังหวัดหนึ่งที่ไม่ได้อยู่ในกรุงเทพ นะครับ หรือว่าอยู่ในกรุงเทพหรือว่าจังหวัดใดจังหวัดหนึ่งที่ไม่สามารถสะดวกเดินทางมาที่นี่ได้ มันก็จะดูในคลิปนี้ทีเดียวและทุกอย่างจบเลยนะครับ มันจะตัดสินใจโดยแบบหนึ่งคน หรืออาจจะเป็นคนในครอบครัว มันจะได้รู้ทันทีว่าซื้อจองหรือไม่นะครับ ติดหมดทุกดวงนะ ไฟลงไฟหรี่ติดหมดนะครับ คราวนี้เดี๋ยวจะให้ดูตัวเครื่องยนต์กันบ้าง ถ้าเกิดอย่าง หนึ่งจุดเก้า เนี่ยเราก็จะมีการเห็นกันก่อนหน้านี้บ่อยแล้ว แต่สำหรับตัวนี้เอาใจสายบรรทุกหนักด้วยในอย่างหนึ่งนะครับ แล้วก็เอาใจสายที่ต้องการ สามพัน โดยแบบเจาะจงเฉพาะด้วยอีกหนึ่งอย่างนะครับ เครื่องเดิมๆมีเปลี่ยนท่อมาหนึ่งใบแดนสตาร์ทเครื่องให้ดูนะครับ อย่างที่เราได้มีการบอกไปนะฮะ ลูกค้าที่ไม่สามารถสะดวกเดินทางมาดูรถที่ร้านได้เนี่ย เราพยายามจะทำผ่านในคลิปวิดีโอนี้ให้มันชัดเจนมากที่สุดนะครับ เพราะว่าตรงนี้ เซลล์เนี่ยมันมีหลายคนถูกต้องไหมครับ เพราะนั้นแต่ละคนเขาอาจจะมีลูกค้าประจำตัวของเขา หรืออาจจะมีลูกค้าทักเข้ามาถามเขา แต่แบบนี้ในความหมายของอันหมายถึงว่าสำหรับคนที่ดูคลิปใน YouTube เนี่ยจะได้จอง และก็จะได้เป็นเจ้าของตัวนี้ก่อนคนอื่นนะครับ อันมีแบบนี้มาไม่เยอะ แต่อันมีสภาพที่ดีที่สุดเข้ามาตอนนี้นะฮะ สายพงสายพานทุกอย่างทำงานปกติหมดนะครับ มู่ลงมู่เล่นะ เครื่องเดิมๆเปลี่ยนท่อมาหนึ่งใบ ส่วนแบตเนี่ยตรงนี้จะเป็นของเดิมติดรถมากรองอากาศมีการเช็คดูแล้วใสกิ๊กไม่มีดำทำความสะอาดให้เสร็จสรรพเป็นที่เรียบร้อยนะครับพวกรายละเอียดตามทรงตามซอกแก้มซ้ายแก้มขวาคานหม้อน้ำบนล่างอะไรพวกนี้ก็คือเดิมหมดเลยน็อตนี่ไม่มีรอยขยับแม้แต่ตัวเดียวแผ่นเพจทุกอย่างอยู่ครบตัวหมุดยิงเพจสำหรับ Isuzu นะฮะมันจะเป็นตัวหมุดแบบสั้นเราสามารถเอานิ้วเราเนี่ยล้วงลงไปจับดูได้ถ้าเกิดหมุดที่เราล้วงเข้าไปจับเนี่ยปลายมันแหลมเนี่ยแสดงว่าเป็นการยิงหมุดมาใหม่แต่สำหรับตัวนี้เป็นหมุดเดิมนะครับโครงสร้างสวยๆ body เดิมๆสภาพดีๆแบบเนี้ยอันแนะนำเลยว่าถ้าเกิดกำลังหาอยู่หรือว่ากำลังต้องการเนี่ยซื้อกับอันด้วยครับจะได้ไม่ผิดหวัง รถมันมีให้เราเลือกหลากหลายเป็นร้อยเป็นพันกว่าคันถูกต้องใช่ไหมครับแต่ถ้าเกิดเราต้องการสิ่งที่เป็นภาษีที่ดีกว่าหรือสิ่งที่เราสามารถมั่นใจในการเลือกซื้อได้ลองไปดูคลิปก่อนหน้านี้ลองมาดูเครดิตอันก่อนหน้านี้สำหรับรถประเภทใช้งานในเชิงพาณิชย์ที่ปฏิพัทธ์ออโต้เป็นอย่างไรนะครับคราวนี้สำหรับด้านข้าง สีเดิมสวยเสมอกันจะรดทั่วทั้งคัน ถ้าเกิดอย่างเราลองเทียบเนี่ยอันนี้คือง่ายมากเลยครับ มือหนึ่งราคาปัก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  สำหรับรถเปล่ามือสองสำหรับรถเปล่าราคาเท่าไหร่เดี๋ยวมาสรุปให้ฟังนะครับแต่คราวนี้เนี่ยถ้าเกิดอย่างออกกับที่โชว์รูมปฏิพัทธ์ออโต้ของเรามันไม่ใช่แค่รถเปล่าแบบนี้มันยังมีตัวอุปกรณ์เสริมมากกว่านี้นะครับแล้วก็ไฟเลี้ยวอยู่ตรงแก้มข้างนะงั้นเดี๋ยวเรามาดูตรงนี้กันต่อนะครับเดี๋ยวปลดล็อกก่อน สำหรับคันนี้เนี่ยเป็นรถเพิ่งเข้ามาแบบสดสดซิงซิงเลยนะฮะ เราจะได้รู้รายละเอียดตัวรถไปเลยในทีเดียวแล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับอยากจะไปส่งรถคันนี้สำหรับลูกค้าต่างจังหวัดเป็นอย่างมากนะ นี่นะฮะซอกด้านในข้างประตูเดิมนะกระจกไฟฟ้าใช้ได้ปกตินะครับไม่ว่าจะ control จากฝั่งนู้นหรือว่าจะเปิดจากฝั่งนี้ก็ได้คราวนี้ก็คือจะเป็นตัวรอยเม็ดอาร์คเราสามารถแกะออกมาดูแบบนี้ได้ นะครับเม็ดอาร์คของตัวรถเนี่ยมันก็จะเหมือนกับเม็ดอาร์คตัวรถทั่วไปแหละนะฮะแต่ถ้าเกิดอย่างสมมุติว่าเราเอามือมาลูบเนี่ยความรู้สึกสำหรับเม็ดอาร์คใหม่เนี่ยมันจะคมกว่านี้มันจะคมกว่านี้เลยและสีเนี่ยจะไม่มีสากเลยนะหรือว่าเป็นสีที่เหมือนแบบ ลงแลกเกอร์มาอะไรอย่างแบบนี้นะฮะตรงนี้ก็คือจะเป็นตัวเม็ดอาร์คเดิมเลยคือถ้าเกิดอย่างคำพูดอันบอกในลักษณะแบบนี้มันอาจจะมีน้ำหนักไม่มากพอนะพี่ๆอันมีการรับประกันโครงสร้างให้ถ้าเกิดซื้อไปแล้วพบว่ารถโดนมีการโดนชนมาเนี่ยยินดีรับซื้อคืนเต็มจำนวนนะครับส่วนเรื่องตัวออปชั่นก็ไม่มีอะไรมาก ซี ดี วิดีโอ เอ็ม พี สาม กระจกไฟฟ้าแอร์แบ็กคู่หน้า แต่ตัวระบบเบรกก็จะเป็น เอ บี เอส แล้วนะฮะ สำหรับตัวใหม่ก็จะเป็น เอ บี เอส หมดแล้วนะครับเครื่องไม้เครื่องมือยางอะไรสำรองอยู่ด้านใต้ทุกอย่างมีครบหมดล้อหลังก็เป็นล้อเดิม ก็อย่างที่ได้มีการบอกไปในช่วงเมื่อสักครู่นี้เราตีเลยระหว่างมือหนึ่งราคาชะชะชะกับมือสองคันนี้เดี๋ยววัดกันใครดีกว่านะครับเพราะว่าถ้าเกิดยังไม่สามหมื่นโลเนี่ยรถปีสองพันยี่สิบสี่เนี่ยมันก็ถือว่าใช้น้อยมากนะครับ มันถือว่าเป็นรถตอนเดียวอีกหนึ่งคันที่ใช้น้อยมากและอันเอามาให้เป็นตัวเลือกคันเนี่ยราคาช็อกตลาดมือสองแน่นอนนะครับแหนบยังไม่ได้มีการเสริมนะฮะเป็นของเดิมติดมาจากโรงงานเลยโช้คก็เป็นโช้คเดิมเหมือนกันนะครับเดี๋ยวพามาดูตัวด้านท้ายกันบ้าง รถคันนี้มันไม่ใช่เป็นเพลาลอยเพราะนั้นสำหรับตัวกระบะเนี่ยมันก็จะมีการติดตั้งมาอยู่แล้วแม็กไลเนอร์ก็จะเป็นของเดิมจากโรงงานถ้าเกิดเท่าที่เห็นนะ แบบที่ไม่ได้มีการบวกเงินเพิ่มก็คือจะเป็นตัวแม็กไลเนอร์นี่แหละแต่ถ้าเกิดอย่างเราใส่ตู้ใส่ข้อใส่ล้อกระทะนู่นนั่นนี่มันก็ต้องมีการบวกเพิ่มในราคารถหรือว่ายอดจัดไฟแนนซ์อยู่แล้วถูกต้องใช่ไหมครับแต่คราวนี้เนี่ยถ้าเกิดยังเป็นของเราเนี่ยอันขายราคานี้กับของแต่งที่อันมอบให้แบบนี้ราคารถคือราคานี้ไม่ได้มีการบวกเพิ่มในราคารถนะฮะไฟท้ายไฟเลี้ยวไฟเบรกไฟลี้นะครับ ติดหมดทุกดวง นะใช้ได้ปกติเลยแล้วก็ตัวปลายเนี่ยมันจะยื่นออกมาเป็นปลายไดสีนะตัวนี้ก็จะเป็นสแตนเลสอยู่แล้วแหละนะครับไม่ใช่ไทเทเนียมหรอกนะฮะสวยจริงนะครับอันแนะนำเลยซื้อเถอะหรือว่าไม่งั้นตอนนี้เนี่ยก็ลองคุยกับคนในครอบครัวแล้วถ้าเกิดมันสรุปลงตัวกันได้ว่าเรามีความจำเป็นที่ต้องออกรถพวกนี้จะเอาไปใช้งานในเชิงพาณิชย์ในรูปแบบไหนก็ตามแต่จองกับอันมาได้เลยเพียง หนึ่งพัน บาทโอนจองบัญชีบริษัทมาได้เลยตอนนี้ฟังราคากันดีๆนะครับ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเป็นไปได้ยังไง ถ้าเกิดเราย้อนกลับไปในช่วงก่อนหน้านี้ยอดจัดมันยังได้เยอะกว่านี้เนี่ยยังไงก็ต้องมี ห้าแสนสามเก้า ห้าสองเก้า ห้าหนึ่งเก้า มีแน่นอน แต่สำหรับตอนนี้ปี สองพันยี่สิบสี่ คันนี้ผ่อน แปดพัน ต่อสัญญา สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาท ระหว่างมือหนึ่งราคาเท่าไหร่ครับ ห้าแสนกว่าเปรียบกับตัวมือสองถูกกว่ากันเนี่ยแสนกว่าบาทตีซะว่า สองแสนยังได้เลยแต่คราวนี้คือเราพูดในมุมความเปรียบเทียบระหว่างเป็นตัวรถเปล่าแต่คราวนี้เนี่ยถ้าเกิดออกคันนี้ที่โชว์รูมปฏิพัทธ์ออโต้ดูคลิปอ่านมานะ ฟรีใส่ตู้ทึบ เลือกขนาดความสูงได้ หรือถ้าเกิดไม่เอาตู้ทึบใส่คอกได้ บางคนบอกว่าอยากจะเอาใส่คอกไว้บรรทุกกับหญ้าเทียมหรือว่าอาจจะเป็นพวกต้นไม้ปุ๋ยน้ำหมักชีวภาพใช้ในเชิงของเกษตรกรบ้าง ทำได้หมดเลยจบภายในที่นี่ที่เดียวเท่านั้นหรือ นะครับเพิ่มขึ้นมานั่นคือการเสริมแหนบถามว่ามีการบวกเพิ่มจาก สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทหรือไม่ไม่มีการบวกเพิ่มเสริมแหนบคือเสริมแหนบใส่ฟรีคือใส่ฟรีนะครับล้อกระทะผ่ายางบรรทุกมิชลิน เอ็กซ์ ซี ดี มีการบวกเพิ่มจาก สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทใช่หรือไม่ไม่ใช่ครับ แถมให้ฟรีเหมือนกัน ภาษีพรบป้ายวงกลมทุกอย่างดำเนินการให้หมดแล้วก็สุดท้ายตรงนี้สำคัญจดทะเบียนลงเล่มให้ เพราะนั้นอย่างคันนี้เนี่ยสี่ไมล์สามหมื่นโล สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทผ่อน แปดพัน ต่อสัญญาออกได้ทุกอาชีพออกได้ทุกจังหวัดแต่คราวนี้ขึ้นอยู่กับแค่อย่างเดียวเท่านั้น ใครจะจองก่อนใครจะจัดไฟแนนซ์ก่อนแค่นั้นแหละสนใจโทรติดต่อมาได้เลยตอนนี้นะครับ ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ สี่ เก้า ห้า สี่ หรือว่า ไลน์ แอดปฏิพัทธ์ออโต้ชอบถูกใจของดีนะครับราคาแบบนี้อันเชื่อว่าซื้อกันได้หมดทุกคนแน่นอนและเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ